อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
พอล โรบินสัน อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเชื่อว่า จูด เบลลิงแฮม กองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับหงส์แดงลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ปรับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ท่ามกลางข่าวความสนใจจากทั้งสองทีมในขณะนี้ ตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ มิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปี กลับมาถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางอีกครั้ง หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์พ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อกลางสัปดาห์ก่อน พร้อมกับการคาดการณ์เรื่องอนาคตของเขาในซัมเมอร์หน้า ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองทีมที่ถูกจับเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของเบลลิงแฮมในตลาดรอบต่อไป แต่ทางโรบินสันก็เชื่อว่ากองกลางสัญชาติผู้ดีรายนี้ควรเลือกย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ เขาเหมาะสมกับลิเวอร์พูล วิธีการเล่นของเขากับระบบการเล่นของคล็อปมันเข้ากันได้ดี เบลลิงแฮมเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์ เขายังมีปีที่ดีรออยู่ข้างหน้า เขามีชื่อเสียงที่เหลือเชื่อ ความสามารถพิเศษของเขาในการเล่นกับบอลนั้นมันเป็นสิ่งที่พิเศษ ผมชอบดูเขาลงสนามมาก การประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนี้มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ผมว่าเขาฉลาดในเรื่องของการวางเส้นทางการค้าแข้งของตัวเอง รอแค่ตอนไหนเท่านั้นที่เขาจะย้ายกลับมายังอังกฤษ ผมหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะย้ายกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล เพราะสไตล์การเล่นของเขามันเข้ากับทีมได้เป็นอย่างดี แข้งแมนยูอาหารเป็นพิษหลังเกมบุกชนะเชอริฟ เดอะซันรายงานนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสตาฟโค้ชรวมทั้งสิ้น สิบสอง คน มีอาการอาหารเป็นพิษ หลังจากเกมที่บุกไปชนะเชอริฟในศึกยูโรปาลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสตาฟโค้ชรวมถึง สิบสอง คน ต้องเจอกับอาหารเป็นพิษ หลังจบเกมที่บุกไปเอาชนะเชอริฟติลัสโพล ทีมจากมอลโดวาด้วยสกอร์ สองศูนย์ ในศึกยูโรปาลีก รายงานจากเดอะซันระบุว่านักเตะและสตาฟโค้ชปีศาจแดง เริ่มรู้สึกไม่สบาย หลังแข่งขันกับเชอริฟไปแล้วหนึ่งวัน ก่อนจะถูกพบว่ามีอาการอาหารเป็นพิษ ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรกำลังสืบหาสาเหตุว่าเป็นเพราะการรับประทานอาหารในประเทศมอลโดวา หรือเกิดขึ้นบนเครื่องบิน ระหว่างเดินทางกลับเมืองแมนเชสเตอร์ ทั้งนี้โชคดีที่แมนยูไนเต็ดไม่มีโปรแกรมแข่งต่อในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากศึกสงครามกุหลาบที่ต้องพบกับลีดยูไนเต็ดถูกเลื่อนการแข่งขันออกไป เจ้าชายวิลเลียม มกุฎราชกุมารทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระสงฆ์นิกรอย่างใกล้ชิด พร้อมแซวแฟนบอลแมนยูว่า เราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก สำนักข่าวสกายนิวเผยคลิปในระหว่างที่พระสงฆ์นิกรหลั่งไหลมารอเข้าเฝ้าพระราชวงศ์ที่เสด็จมาร่วมพระราชพิธี พระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง โดยเจ้าชายวิลเลียม มกุฎราชกุมารทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระสงฆ์นิกรอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะมีคลิปบันทึกได้ว่าพระองค์ตรัสเรื่องฟุตบอลอย่างเป็นกันเอง และทรงตอบคำถามเด็กหนุ่มที่ถามว่าพระองค์เชียร์ฟุตบอลทีมใด ซึ่งพระองค์ทรงตอบไปว่าแอสตันวิลล่า ก่อนจะทรงถามกลับไปว่าเด็กหนุ่มและเพื่อนๆที่มาด้วยกันทั้งหมดเชียร์แมนยูไนเต็ดใช่หรือไม่ ซึ่งทุกคนก็ตอบว่าเป็นสาวกปีศาจแดงทั้งหมด พระองค์ทรงตบบ่าเด็กหนุ่มและแซวว่าเราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก ทำให้เหล่าพสกนิกรบริเวณนั้นต่างพากันหัวเราะกับความฮาของมกุฎราชกุมาร และมีหนึ่งในนั้นตะโกนแทรกมาว่าวิลล่า ก่อนที่พระองค์จะชี้นิ้วไปยังต้นเสียงเพื่อแสดงออกว่ารับทราบแล้ว เปิดสามสถิติที่เลโอเนลเมสซี่ข่มโรนัลโดในหนึ่งสัปดาห์ หลังทำประตูไม่รวมจุดโทษในระดับสโมสร แซงหน้าโดยที่ใช้เวลาน้อยกว่า เลโอเนลเมสซี่กลายเป็นนักฟุตบอลที่ทำประตูได้โดยไม่นับรวมจุดโทษในระดับสโมสรมากที่สุดในโลกเป็นที่เรียบร้อย หลังทำประตูชัยให้กับแปแอสแชร์ตั้งแต่นาทีที่ห้า บุกไปชนะโอลิมปิกลียง หนึ่งศูนย์ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่แปด พร้อมรั้งจ่าฝูงต่อ มี ยี่สิบสอง คะแนน นำโอลิมปิกมาร์เซย์อันดับสองอยู่สองแต้ม ประตูดังกล่าวของเมสซี่วัย สามสิบห้า ถือเป็นการทำสกอร์ที่ไม่รวมจุดโทษประตูที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง จากการลงเล่น เก้าร้อยแปดสิบ นัด